สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้ วันนี้มาอัปเดตในเรื่องราวของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับที่แอบอ้างบริษัทบริษัทนี้ชื่อว่า ASN นะครับมันบอกว่าท่านเคยให้ข้อมูลไว้กับ ASN Broker หรือพันธมิตร บริษัทขอแจ้งประมวลผลข้อมูลและสิทธิของท่านทาง www.asnbroker.co.th/pdpa นะครับถ้าจะยกเลิกติดต่อโทร 024948377 นะครับอันนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปให้ข้อมูลอะไรใดๆกับใครใดๆทั้งสิ้นแล้วอยู่ๆมีข้อความเข้ามาทางเบอร์มือถือแบบนี้อันนี้สันนิษฐานไว้ 100% ว่ามันคือมิจฉาชีพที่ส่งมาเพื่อที่จะไปหลอกเอาข้อมูลของเรานะครับ ถ้าเรากดลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีให้เราไปใส่ข้อมูลโน่นนี่นั่นนะครับแล้วมันก็จะหลอกเอาข้อมูลของเราอันนี้มาเต็มรูปแบบเลยครับโทร 02 494 8377 นะครับอันนี้คือมิจฉาชีพนะครับผมไม่เคยไปให้ข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วอยู่ๆส่งข้อความมาแบบนี้นะครับมันคือมิจฉาชีพนะครับถ้าคุณไม่ใช่มิจฉาชีพคุณก็ไม่ควรที่จะส่งมาแบบนี้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยไปให้อะไรเกี่ยวกับข้อมูลของคุณเกี่ยวกับพันธมิตรอะไรของคุณไม่เคยนะครับคุณแอบอ้างบริษัทไหนก็ว่ามาแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยไปสู้กันในชั้นศาลนะครับผมไม่เคยให้ข้อมูลอะไรใดๆแล้วทีนี้คุณมาส่งข้อความแบบนี้มานะครับคุณคือมิจฉาชีพนะครับ ASN เนี่ยอะไรวอลเกอร์ของคุณเนี่ยนะครับคุณคือมิจฉาชีพนะครับที่ส่งข้อความมาแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับโปรดรับรู้รับทราบไปด้วยนะครับกลุ่มของมิจฉาชีพมันมีมากมายหลายรูปแบบนะครับอ้างบริษัทโน้นอ้างบริษัทนี้อ้างบล็อกเกอร์อ้างพันธมิตรอ้างโน่นนี่นั่นอ้างตำรวจอ้างสารพัดอ้างอัยการสูงสุดอ้าง ศาลอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างไปรษณีย์ไทยอ้างขนส่งช้อปปี้เคอร์ลงเคอรี่เอ็กเพรสอะไรเงี้ยนะครับอ้างอะไรอีก อ้างห้างนะครับห้างนู่นห้างนี่ห้างนั่นนะครับหลอกว่ามีสิทธิพิเศษอะไรต่างๆข้อมูลประมูลข้อมูลตายายอะไรของมึงแหละนะครับอันนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกๆท่านนะครับบางทีเวลาเราได้ข้อความอะไรมาแล้วมันมีข้อความอะไรที่มันแปลกๆนะครับอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาดนะครับอย่าไปกดลิงก์กดลบข้อความนี้ทิ้งไปเลยนะครับ กดลบข้อความทิ้งไปเลยครับอันนี้คือมิจฉาชีพนะครับผมไม่เคยไปให้ข้อมูลอะไรใดๆกับใครแล้วอยู่ๆส่งข้อความมาแบบนี้แต่นี่คือมิจฉาชีพ 100% นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมฟ้องดำเนินคดีเอาให้หนักเลยไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับแอบอ้างโน่นนี่นั่นแล้วจะมาหลอกเอาข้อมูลเราอะไรเงี้ยนะครับอ้างว่ามีสิทธิพิเศษ นะครับแบบนี้คือมิจฉาชีพนะครับฝากเตือนทุกๆท่านด้วยก็แล้วกันครับช่วงนี้มิจฉาชีพมันอาละวาดมากมายนะครับใช้กลยุทธ์กลวิธีอุบายต่างๆมากมายนะครับ หรือบางทีมิจฉาชีพมันโทรเข้ามาเบอร์เรานะครับ บอกอ้างเราเป็น ไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับโน่นนี่นั่นนะครับบัญชีเราไป เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับ ถ้าเราอยู่ดีๆ เราอยู่บ้านเฉยๆ เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยอยู่ๆมีโทรมาอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพ หรือบางทีบางคน บอกว่าหลอกให้เรา จะขอตรวจสอบข้อมูลในมือถือของเรามือถือของเราไปเกี่ยวข้องมีข้อมูลอะไรที่มันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะครับ ข้อมูลในมือถือเรามันเป็นคุ้มครองโดยพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ใครจะเข้ามาดูเนี่ยมันไม่ได้นะครับ คนที่จะเข้ามาดูในข้อมูลเราโดยพลการทะเลอะทะล่าเข้ามาหรือมาเปิดดูเนี่ยมันมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อพวกกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ มันบอกให้ติดตั้งแอปโน่นนี่นั่น ซึ่งเป็นแอปในการหลอกดูข้อมูลในมือถือแอปในการดึงข้อมูลในมือถือต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครโทรมาบอกให้โหลดแอปโน่นแอปนี่แอปนั่นก็อย่าไป โหลดนะครับ มีข้อความมาบอกให้โหลดแอปโน้นแอปนี้แอปนั้นก็อย่าไปโหลดนะครับ มีข้อความมาให้กดลิงก์โน้นลิงก์นี้ลิงก์นั้นอะไรนะครับนั่นก็อย่าไปกดนะครับ เดี๋ยวข้อมูลในมือถือของเราจะโดนแฮ็กไปนะครับ เดี๋ยว ข้อมูลการเข้าบัญชีธนาคารของเราก็จะหายไปเงินจะหายไปอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพมีมากมายหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกๆท่านการใช้สื่อโซเชียลการใช้โทรศัพท์มือถือแบบรุ่นปุ่มกด แบบรุ่นที่เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ แบบสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ สื่อ พวกกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ มันก็จะใช้ช่องโหว่ช่องว่าง ในการหลอก ให้ติดตั้งแอป หลอกให้กดลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วข้อมูลในโทรศัพท์มือถือก็จะ หายไปโดนแฮ็กไปอะไรเงี้ยนะครับ อันตรายที่สุดนะครับ เพื่อความสบายใจของเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อความที่ส่งมาจาก ASN นะครับ ข้อความอันนี้คุณคือมิจฉาชีพนะครับที่ส่งเข้ามาในเบอร์มือถือของผม เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ และผมฟ้องเอาให้หนักด้วยนะครับ กับพวกกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยอย่าทะเลอะชะล่าอย่ามาเสือก สะเอะกับกูก็แล้วกันนะครับ กูฟ้องเอาให้หนักนะพวกมึงนะ พวกเร็วๆพวกมิจฉาชีพทั้งหลายแหละนะครับ ถ้าเป็นบริษัทจริงอ่ะมันไม่น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะใช่บริษัทจริงหรอกการ ข้อมูลANS Broker พันธมิตรอะไรเงี้ยบริษัทขอแจ้งอะไรตายายช่างช้างเย็ดอะไรของมึงเนี่ยนะครับ กูไม่เคยไปให้ข้อมูลอะไรใครกู ถ้าอันเนี้ยเดี๋ยวผมถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยผมต้องสืบให้ได้ว่าบริษัทไหนให้ข้อมูลขายข้อมูลให้กับบริษัท ASN นี้นะครับ แล้วผมจะเอาผิดเป็นลูกโซ่เลยแหละ ผมจะฟ้องเอาลูกโซ่หรือเป็นลูกโซ่เลยใครเอาข้อมูลผมไปเปิดเผยใครเอาข้อมูลผมไปขายนะครับ พวก อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เอาข้อมูลผมไปขายให้กับพวกกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยมึงโดนนะมึงโดนนะใครที่เอาข้อมูลผมไปขายอะไรเงี้ยนะครับเพราะผมไม่เคยให้ข้อมูลอะไรใครแล้วอยู่ๆมาแบบเนี้ยนะครับนี่คือมิจฉาชีพย้ำกันหลายๆรอบย้ำกันเรื่อยๆนะครับย้ำในคลิปนี้ย้ำกันแล้วย้ำกันอีกย้ำวนไปวนมานะครับว่านี่คือของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับห้ามกดลิงก์เด็ดขาดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปโทรมันเบอร์เนี้ยนะครับเดี๋ยวมันจะทำกันเป็นกระบวนการอ่ะคือคำว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวมันก็จะโอนสายไปเป็นกระบวนการนะครับเหมือนที่เราดูกันในข่าวทีวีอ่ะโอนสายไปตำรวจ รับแจ้งความโอนสายไปตำรวจไซเบอร์ของปลอมทั้งนั้นแหละนะครับมิจฉาชีพมันสร้างสถานการณ์ขึ้นมานะครับแล้วก็โน่นนี่นั่นเข้าไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากดเรากดเข้าไปนะแน่นอนแหละคือผมว่ามันน่าจะต้องให้เรากรอกข้อมูลอะไรต่างๆที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเรานะครับนี่คือการหลอกเอาข้อมูลนะครับนั่นคือกลุ่มมิจฉาชีพที่นำมาบอกให้กับคุณผู้ชมกันนะครับวันที่บันทึกเทปก็คือ28 เมษายน 2565 นะครับข้อความเข้ามาเมื่อตอน 15:34 นาทีนะครับแล้วผมเพิ่งมาเปิดอ่านดูก็ตอน 20:37 นาทีแล้วก็มาบันทึกคลิปบันทึกเทปก็ตอน 20:50 นาทีโดยประมาณนะครับนี่คือวันที่ 28 เมษายน 2565 ข้อความนี้จากบริษัท ASN จาก ASN เนี่ยนะครับที่ส่งมาผ่านมือถือของผมคุณคือมิจฉาชีพนะครับคุณระวังตัวไว้ด้วยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรผมฟ้องดำเนินคดีคุณแน่นอนครับผมจัดหนักแน่นอนนะครับพวกกลุ่มมิจฉาชีพมึงระวังตัวไว้ให้ดีกูจัดมึงแน่ช่างเย็ด